สวัสดีครับ ตัดขี้ยางพี่น้องเอ้ย ขี้ยาง ขี้ยาง ตัดยางแล้วมันขี้ยางเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยนะ ขาวหมดทั้งไร่เลย ทั้งสวนเลย ขี้ยาง ขี้ยาง ยางเปิดหน้าใหม่ ขี้ยางล้วนๆ เลยพี่น้อง ขาวหมดทั้งสวนทั้งไร่เลย ตัดขี้ยาง ขี้ยาง ขี้ยาง ตัดยาง ขี้ยาง ช่วงนี้ภาคใต้ของเรามันหมดหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ได้ตัดฝนแล้งมาหลายวันแล้ว ตัดขี้ยางเต็มไปหมด ต้นนี้จะเต็มพกแล้ว ขี้ยางมีทุกต้นเลยพี่น้องเอ้ย เต็ม หน้านี้หน้าตัดยางของภาคใต้เรา ตัดอยู่นี่ก็มีอยู่ 2-3 เดือนพี่น้องเอ้ย ที่ตัดไม่มีฝน ขี้ยางออก เต็มไปหมด ยางเปิดหน้าใหม่ ยางกำลังออกพี่น้องเอ้ย นี่ทุกต้นเลย ไม่กี่วันก็แก่แล้ว โน่นขาวหมดเลย พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน นี่ขี้ยางก็ขายเมื่อเช้านี่ สวนหนึ่งก็ได้โล 26 บาท 27 บาท ได้ 27 บาท 27 28 บาทก็อยู่ได้นะพี่น้องเนาะ โอ้ย มีเราก็ไม่ได้อยู่ได้กิน ยางเปิดหน้าใหม่ ตัวนี้เต็มแล้ว ล้นแล้ว ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ